ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่รายการวัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ พอดแคสต์ที่จะเป็นเพื่อนคุย เคลียร์ปมในใจทั้งเรื่องเรียน งาน ความรักหรือว่าการค้นหาตัวเองค่ะ วันนี้อยู่กับมีนานะคะ
และผมมาวินครับ
วันนี้เราหยิบเรื่องที่เอ่อหลาย ๆ คนน่าจะกำลังเจออยู่หรืออาจจะเคยผ่านมาแล้วมาคุยกันค่ะ หัวข้อก็คือรักทางไกลทำยังไงให้ใจไม่ห่างกันค่ะ
หรือที่เรียกกันติดปากว่า long distance relationship หรือ LDR นั่นเองครับ แม้จะฟังดู อืม ยากเนอะ แต่เราจะมาลองมองในมุมที่มันมีความหวัง แล้วก็มีวิธีดีๆ ที่จะช่วยกันครับ
ใช่ค่ะ คือต้องยอมรับก่อนเลยว่ารักทางไกลเนี่ยมันมีความท้าทายจริง ๆ นะคะ
แน่นอนครับ ระยะทางมันก็สร้างข้อจำกัดเนอะ ทั้งเรื่องแบบไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้สัมผัสตัวความคิดถึงอีก บางทีเวลาต่างกันอีก โอ้โห อันนี้ต้องใช้ความ เอ่อ เรียกว่าความตั้งใจมากกว่าปกติเลยครับ
จริงค่ะ แต่ในความท้าทายนั้นน่ะ มันก็มีข้อดีซ่อนอยู่นะ แบบว่าทำให้เราเห็นคุณค่าเวลาที่ได้เจอกันมากขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้เติบโตได้พัฒนาตัวเองด้วยนะ
อืม อันนี้เห็นด้วยเลยครับ แล้วบางทีนะ การสื่อสารอาจจะชัดเจนขึ้นด้วยซ้ำ เพราะมันต้องอาศัยคำพูดเยอะขึ้นไงครับ ต้องอธิบายความรู้สึกให้ละเอียดขึ้น
ใช่เลยค่ะ พูดถึงเรื่องสื่อสารนี่คือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของ LDR เลยนะคะ ต้องสม่ำเสมอ จริงใจ แล้วก็เน้นคุณภาพด้วย การอัปเดตเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะทำให้รู้สึกว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกันอยู่
ถูกต้องครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์เนี่ยคือพื้นฐานสำคัญเลยนะ ต้องคุยกันตกลงเรื่องเวลากันให้ชัดเจนด้วย แล้วลองใช้วิธีคุยหลาย ๆ แบบ ไม่ใช่แค่แชทอย่างเดียว วิดีโอคอลเนี่ยสำคัญมากครับ ได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
จริงค่ะ หรือส่งข้อความเสียงก็ได้นะ มันให้ความรู้สึกที่เอ่ออบอุ่นกว่าตัวอักษรเยอะเลย
ใช่ใช่ครับ การแชร์โลกของเราให้เขารู้จัก อย่างเล่าเรื่องเพื่อน เล่าเรื่องที่ทำงานสถานที่ที่ไป มันช่วยลดช่องว่างได้ดีเลย
นอกจากการคุยแล้ว การเติมความหวานสร้างความผูกพันก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ บอกรักกันบ่อยๆ เนี่ย ถึงจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ก็ยังสำคัญเสมอค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ลองหากิจกรรมทำร่วมกัน แม้จะอยู่ไกลกันก็ได้นะ อย่างที่เขาฮิตฮิตกัน เดทออนไลน์ ดูหนังพร้อมกันคนละจอเล่นเกมด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ หรือส่งของขวัญเล็กๆ น้อยๆเซอร์ไพรส์กันบ้าง หรือทำ playlist เพลงให้กัน
อืม ของแทนใจเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันช่วยสร้างความรู้สึกผูกพันได้ดีมากๆเลย
อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ เลยคือความไว้ใจกันนะคะ อันนี้เป็นรากฐานเลย
ใช่ครับ ต้องเลี่ยงเลยนะ การจับผิด การตั้งคำถามที่มันบั่นทอนความรู้สึก แต่ก็ต้องสร้างความโปร่งใสที่เหมาะสมด้วยนะ คือเปิดเผยในสิ่งที่ควรเปิดเผย
ค่ะ คือมันเป็นธรรมดานะ ที่อาจจะรู้สึกเหงาบ้าง หึงบ้าง หวงบ้าง สำคัญคือต้องยอมรับอารมณ์ตัวเอง แล้วก็คุยกันค่ะ เปิดอกคุยกันเลย อย่าเก็บไว้
ใช่ครับ อย่าปล่อยให้มันหมักหมมหรือไปกล่าวโทษกัน อันนี้ไม่ดีแน่ ต้องมองเป็นทีมเวิร์คครับ ช่วยเหลือกันสนับสนุนกัน
จากที่เคยฟังฟังหรืออ่านอ่านๆมานะคะ มีทั้งคู่ที่รอดแล้วก็ไม่รอดเนาะ
ครับ ปัจจัยสำคัญที่เห็นบ่อยๆ ในคู่ที่เขาไปกันรอด คือความพยายามที่มันเท่ากันทั้งสองฝ่าย แล้วก็ต้องมีเป้าหมายร่วมกันในอนาคตด้วยครับ สร้างเรื่องเล่าแห่งความหวังด้วยกัน
มีเรื่องต้องระวังด้วยนะคะ คือการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง บางทีอยู่ไกลกัน ไม่อยากทะเลาะ ก็เลยเลี่ยงไม่คุยปัญหา อันนี้อันตรายนะ
จริงครับ ปัญหามันต้องรีบเคลียร์ อย่าปล่อยไว้เพราะอยู่ไกลกัน แล้วเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย ควรคุยผ่านเสียงหรือวิดีโอคอลดีกว่าครับ ลดความเข้าใจผิดจากการตีความแชทได้เยอะ
แล้วก็ต้องมีการวางแผนอนาคตด้วยนะคะ การเจอกันครั้งต่อไป หรือเป้าหมายระยะยาว
ใช่ครับ ถ้าไม่มีตรงนี้เลย มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ่อความสัมพันธ์มันลอยๆ ขาดทิศทางได้
ขอแทรกนิดนึงนะคะ
ครับผม
ถ้าคุณผู้ฟังชอบคอนเทนต์ของวัยรุ่นเคลียร์ใจ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
แค่กดไลค์ กดติดตามก็ช่วยฮีลใจพวกเราได้แบบสุดๆ เลยครับ จะได้มีแรงมานั่งเคลียร์ใจให้ทุกคนฟังกันไปนานๆ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ
ขอบคุณครับผม
ได้อย่างหนึ่งเลยว่า รักแท้มันแข็งแกร่งกว่าระยะทางจริง ๆ นะ ถ้าเราตั้งใจพอ
ใช่ครับ ขอย้ำอีกทีเลยว่า LDR เนี่ยประสบความสำเร็จได้จริง ๆ นะครับ ด้วยความตั้งใจ ความไว้ใจ และก็ความพยายามของทั้งสองคนนั่นแหละ จำไว้ว่า แม้ตัวอยู่ไกล แต่ใจไม่เคยห่างกันครับ
ถ้าใจโล่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่อาจจะกำลังต้องการคนเคลียร์ใจเหมือนกันนะครับ
ส่วนตอนหน้าเราจะพาไปเจอกับเรื่องอะไรต่อนั้น บอกเลยว่าเดาไม่ถูกแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือมีประเด็นไหนอยากให้เราคุย คอมเมนต์บอกเรามาใต้คลิปได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความเลย
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะกับรายการ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ